วันนี้หม่อมมี่แอนด์มิลลี่จะมาชวนเพื่อนๆเย็บกระเป๋าสะพายข้างมินิเมาส์แบบนี้กันค่ะ คุณลูกสะพายได้คุณแม่สะพายดีและกระทัดรัดเอาใจสาวกดิสนีย์ที่ชื่นชอบการ์ตูนน่ารักน่ารักอย่างมิกกี้เมาส์นะคะ สำหรับกระเป๋าวงกลมมินิเมาส์นี้มีพื้นฐานในการเย็บเหมือนกับกระเป๋าสะพายข้างวงกลมที่เราได้ทำกันไปแล้วเมื่อคราวก่อนเลยค่ะ มีเพิ่มเติมนิดหน่อยก็ที่ว่ามีหูมินิเมาส์เท่านั้นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มวาด pattern กันเลย เราจะมาเริ่มวาด pattern วงกลมบนกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ซึ่ง pattern มีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ต่อมาเราจะมาวาด pattern ในส่วนของหูมินิเมาส์กันค่ะ ซึ่งมีขนาด สิบหกจุดสาม คูณ สิบเอ็ดจุดสาม เซนติเมตร ความยาวโดยรวมตั้งแต่ด้านบนมาจนถึงบริเวณคอตรงนี้อยู่ที่ สิบสาม เซนติเมตร พอวาดจุดหลักๆแล้วให้เพื่อนๆวาดเส้นโค้งบริเวณโดยรอบตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ วาด pattern เสร็จแล้วตอนนี้เรามาเตรียมผ้าแล้วก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับในการทำกระเป๋ากันเลยนะคะ โดยการตัดผ้าชิ้นนอกออกมาสองชิ้นค่ะ ตาม pattern วงกลมทั้งสองชิ้นเนี่ยได้ติดใยอัดแผ่นไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับทำการควินค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำหูของมินิเมาส์ซึ่งจะตัดผ้าออกมาทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของก้นกระเป๋า ก้นกระเป๋านั้นมีขนาด ยี่สิบแปด เซนติเมตร คูณ หกจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ตัดออกมาหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของผ้าที่ใส่ตรงบริเวณซิปนะคะ ซึ่งทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยมีขนาด ยี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร คูณ หก เซนติเมตรค่ะ ตัดออกมาสองชิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะใส่ในส่วนของหัวซิปค่ะ หัวซิปตรงนี้มีขนาด เจ็ด เซนติเมตร คูณ หกจุดห้า เซนติเมตร ตัดออกมาสองชิ้นอีกเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะใช้ซิปขนาด สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของผ้าซับในหรือผ้าด้านในนั้นตัดออกมาเหมือนผ้าชิ้นนอกเป๊ะเลยค่ะ ก็จะมีวงกลมสองชิ้น ก้นกระเป๋าติดซิป แล้วก็ติดในส่วนของหัวซิปนะคะ อุปกรณ์เพิ่มเติมในส่วนของสายกระเป๋า เราจะใช้คอหมาจำนวนสองชิ้นค่ะ แล้วก็ที่ใส่สายกระเป๋าด้วยนะคะ ซึ่งสายกระเป๋ามีขนาด หกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ห่วงตัวดี ห่วงตัวดีที่เราใช้ในวันนี้มีขนาด สอง เซนติเมตร พร้อมกับผ้าในการคล้องห่วงตัวดี ซึ่งผ้าทั้งสองชิ้นนี้มีขนาด แปดคูณสี่ เซนติเมตรค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็มาเริ่มลงมือทำกันค่ะ เราจะมาเตรียมกันที่สายกระเป๋ากันก่อนนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราตัดผ้าเรียบร้อยแล้วก็เอามารีดล้มตะเข็บค่ะ เสร็จแล้วจะเริ่มพับจากกลึงกลาง แล้วก็พับขอบเข้ามาตรงกลางทั้งสองข้าง แล้วก็พับอีกทบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายกระเป๋า รีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเย็บตะเข็บชิดขอบค่ะ เย็บทั้งสองฝั่งเลย พอเย็บเสร็จแล้วก็เอาสายกระเป๋าคล้องเข้ากับคอหมาค่ะ ตามคลิปวิดีโอเลย แล้วก็พับ พับเข้าไปแบบนั้นเสร็จแล้ว เราก็ทำการสอยค่ะ เย็บสอยด้วยมือเลยนะคะ แล้วก็ไปอีกข้างหนึ่งให้สอดในส่วนของที่ปรับสายกระเป๋าก่อน ส่วนคอหมาข้างนี้เราจะยังไม่เย็บติดเหมือนข้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะสอดเข้าคอหมา เสร็จแล้วเอาปลายสอดกลับเข้าไปที่ที่ปรับสายกระเป๋าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลย แล้วก็สอดออกมา สอดออกมาเสร็จแล้วก็พับนะคะ เก็บริมเรียบร้อยแล้วก็ทำการสอยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ทำสายกระเป๋าเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาลงมือทำกระเป๋ากันเลยค่ะ เริ่มต้นเราจะมาเย็บซิปก่อนค่ะ เราจะใช้ผ้าที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้สองชิ้นที่จะเย็บประกอบซิปนะคะ มาติดกับซิป โดยทำการกลัดเข็มหมุดไว้ แล้วเราจะทำการเย็บนะคะ ซึ่งเป็นการเย็บตะเข็บชิดขอบทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่จักรของเราก็เปลี่ยนเป็นตีนผีสำหรับติดซิปค่ะลืมบอกเพื่อนๆไปว่าผ้าทุกชิ้นหม่อมได้ทำการติดผ้ากาวนะคะ เพื่อที่กระเป๋าของเราจะได้มีทรงสวย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะติดผ้ากาวในส่วนของซับในก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เลย ติดซิปเสร็จแล้วหัวท้ายของเรายังไม่สวยใช่ไหมคะ เราจะมีที่ปิดหัวท้ายด้วย โดยที่ปิดหัวท้ายเนี่ยให้เพื่อนๆพับครึ่งตรงฝั่งที่เป็นเจ็ดเซนติเมตรนะคะ แล้วก็เอาไปปิดที่หัวท้ายแบบนั้น พร้อมกับเย็บตะเข็บชิดขอบค่ะ ตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลย ก็เริ่มสวยแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ตอนนี้เราจะเอาห่วงตัวดีที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนต้นมาเย็บติดค่ะ ก็เอาวางไว้ตรงกลางจัดให้ตรงๆ แล้วก็เย็บติดชิดขอบอีกเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็นำก้นกระเป๋าประกบด้านถูกเข้าหากัน แล้วเราจะเย็บนะคะ ซึ่งเราจะใช้ตะเข็บที่ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ทีนี้เราจะมามาร์กจุดสำคัญสำคัญก็คือจุด บนล่างแล้วก็ตรงกลางทั้งในส่วนของตัวกระเป๋าแล้วก็ส่วนที่เป็นข้างกระเป๋านะคะ แล้วก็ในส่วนของหูเนี่ยเราจะประกบด้านถูกเข้าหากันค่ะ เว้นระยะกลับผ้าไว้ที่สามเซนติเมตร พอเย็บเสร็จแล้วก็ให้ทำการคลิปโดยรอบค่ะ คลิปโดยรอบเสร็จแล้วกลับผ้าออกมาแล้วก็ทำการรีด แต่ทีนี้ตอนที่ทำเนี่ยพอหม่อมเอาหูไปติดกับกระเป๋าแล้วมีความรู้สึกหูมันค่อนข้างยาวก็เลยแก้แล้วก็ปรับใหม่นะคะ โดยวิธีการก็คือให้เพื่อนๆวัดจากหูเนี่ยลงมาประมาณเก้าเซนติเมตร เสร็จแล้วก็เอาไปติดกับกระเป๋า เว้นระยะห่างของหูทั้งสองอันอยู่ที่ประมาณสี่เซนติเมตรค่ะ ทำอย่างตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลย แล้วก็ตัดนิดหน่อยเพื่อให้มันสวยงามนะคะ พอตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเย็บติดกระเป๋า แต่ทีนี้เนี่ยเราจะเย็บมือเหมือนกับว่าเป็นการเย็บให้ติดเฉยๆ เย็บบริเวณขอบค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะทำที่ปักเข็มหมุดดอกกุหลาบสายรัดข้อมือเหมือนในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถย้อนหลังกลับไปชมกันได้นะคะ ในส่วนของวิธีในการทำที่ปักเข็มหมุดดอกกุหลาบสายรัดข้อมือ หม่อมก็ทำคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะเอาบริเวณข้างกระเป๋ามาติดกับกระเป๋าชิ้นหน้า ก็เลือกติดคลิปที่จุดหลักๆก่อนค่ะ ก็คือด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาติดคลิปแล้วก็เย็บติดกันนะคะ คลิปโดยรอบ ทีนี้เราจะทำการเย็บผ้าชิ้นนอกอีกชิ้นติดก็เหมือนกันค่ะ เน้นที่จุดหลักๆกันก่อนเลย แต่ว่าเราจะยังไม่กลับกระเป๋าออกมานะคะ แต่จะเปิดซิปไว้พอเปิดซิปไว้แล้วก็เย็บเหมือนกันเลยค่ะ เย็บโดยรอบที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตร อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วเราจะพักไว้ก่อน เราจะมาทำในส่วนของผ้าซับใน ผ้าซับในเนี่ยเย็บประกอบเหมือนกับผ้าชิ้นนอกเป๊ะเลย เพียงแต่ไม่ติดซิปเท่านั้นเอง ทำเหมือนกันทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะทราบรายละเอียดว่ามีเทคนิควิธีการยังไง สามารถย้อนกลับไปชมการเย็บกระเป๋าผ้าแบบวงกลมได้นะคะ ตรงนั้นเนี่ยหม่อมจะเน้นละเอียดเลยในเรื่องของเทคนิคการเย็บกระเป๋าวงกลมแบบไหนให้ได้ทรงสวยงามสำหรับวิธีการประกอบผ้าชิ้นในกับผ้าชิ้นนอกเข้าด้วยกัน ก็ให้กลับผ้าชิ้นนอกด้านผิดออกมาค่ะ แล้วก็ผ้าชิ้นในกลับด้านถูกออกมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการสอดกระเป๋าชิ้นนอกเข้ากระเป๋าชิ้นในตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลย พร้อมกับเย็บสอยบริเวณปากกระเป๋าเป็นการเย็บในลักษณะซ่อนด้ายค่ะ เวลากลับออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าหูของมินนี่เมาส์เนี่ยมันจะโยกแล้วก็เอียงไปหน่อยนึงนะคะ หม่อมก็เลยเสริมด้วยการเย็บซ่อนด้ายบริเวณหูของกระเป๋าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือวิธีการในการเย็บกระเป๋ามินิเมาส์วันนี้ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน คุณแม่สะพายได้คุณลูกสะพายดี น่ารักกันหรือเปล่าเอ่ย ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ให้กำลังใจแม่หม่อมกับน้องมิลลี่ด้วยกัน กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป คราวหน้าเรายังคงมาอยู่ในเรื่องของการทำกระเป๋าสะพายข้างค่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบไหนยังไง ก็นั่นแหละค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็กดไลค์ให้นะคะ ปลื้มอกปลื้มใจมากๆเลยทีเดียว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันและกัน วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ